พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้บรรยากาศอยู่ที่เรณู อำเภอเรณู จังหวัดนครพนม บ้านของน้องบีม พี่น้องค่ะ บ้านของน้องบีม บ้านนาของน้องบีม พี่น้องตื่นมาตอนเช้าหนาวหนาวพี่น้องค่ะ หนาวแฮง แม่นางตองอูสิพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศบ้านของน้องบีมกันเลยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้องว่าบรรยากาศมีอิหยังแหน่ๆ ปลูกอิหยังแหน่ๆ พี่น้องค่ะ ไปชมกันเลยค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศค่ะ พี่น้อง นี่ <laughs> หม่องพัก หม่องพัก อันนี้บ้านเรือนไทยของน้องบีมค่ะ พี่น้องค่ะ คุณแม่เพิ่นปลูกอิหยัง ป๊าด บักม่วง โอ้ย <coughs> หนาวหลายพี่น้องค่ะ หนาวหนาว อันนั้นจะเป็นอิหยังเนาะนั่น เบิ่งดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง โอ้ ปลูกบักพริก พริก บักเขือ บักแตง โอ้ย หนาวแฮง <laughs> หนาวล่ะ <laughs> บ้านบักแตงหน่วยบักใหญ่ อันนั้นหมากหยังนะแม่ ถั่วลันเตา โอ้ ปลูกมี
ผักก็บ่ใหญ่ บ่มีคนกิน ปลูกแล้วก็กินคนเดียว บอกเพิ่นมาเอาก็บ่มีผู้มาเอา บ่อึด ถ้วยก็บ่อึด ผักงาม เอากินคนเดียว
ถั่วลันเตาเอาไว้หยัง ไปผัดบ่
ไปผัดใส่หมู
จนว่าใหญ่เบิด บ่มีผู้กินซอย บ่เอาไปขาย
โอ้ย ขายมันก็ขายถูก
บ่
ขายคนนี้ ผักสลัดหลาย
อืม
บ่ได้ขาย มันก็ปลูกไว้กิน
ดอกดาวเรือง อันนี้พันธุ์อีหยังนี่ คือดอกช่อใหญ่แท้ <laughs> ขอนำเขามา พันขอ <coughs> ป๊าด หอม มีซุอย่าง หังกินบ่ทัน เบิ่งแหน่พี่น้องค่ะ ฝั่งพุ้นเป็นข้าวโพด ข้าวโพดหยังแม่นะ ข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดธรรมดา อันนี้มันแก้ว มันแก้ว มันแก้ว ได้ฉีดแล้วบ่ยา
ฉีดอยู่พ่อ เพิ่งฉีดได้สองสามมื้อนี่แหละ
บ่ ดีอยู่บ่ พี่น้องงามหลายดอกดาวเรืองค่ะ <coughs> อันนั้นพันธุ์น้อย ตรงนู้นจะเป็นพันธุ์น้อย อันนี้จะเป็นดอกช่อใหญ่ พี่น้อง บรรยากาศหนาวเบิ่งหมอกค่ะ บรรยากาศเย็นคักพี่น้องค่ะ โอ้ มีเบิดซุอย่าง สิเป็นตง สิเป็นแตง สิเป็นถั่วลันตงลันเต้า พี่น้อง พวกถั่วลันเต้าปลูกพุ้นเห็นบ่คะ อันนี้ ตั้งแต่นี่มานี่จะเป็นถั่วลันเต้า ไปพุ้นจะเป็นแตง ฝั่งพุ้นจะเป็นอิหยังคะ โอ้ มะเขือ มะเขือค่ะพี่น้อง ป๊าด ดกดก ดกหลายพี่น้อง อันนี้บ้านน้องบีมนะคะ บรรยากาศบ้านน้องบีมนะคะเด้อ เบิ่งหมอกลงค่ะพี่น้อง ตื่นแต่เช้า <coughs> บ้านน้องบีม พุ้นค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ อุ้ย พริกกำลังอันนั้นนี่พี่น้อง กำลังอันขึ้นอันนั้น กำลังอันจับดอก กำลังออกหมากพี่น้อง หมากเต็มอยู่ ฝั่งพุ้นไก่คือลง อันนี้บริเวณรอบบ้านน้องบีมนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยสิไปเบิ่ง ไปเบิ่งบ้านน้องบีมสร้างใหม่ พี่น้อง ค่ะ กำลังแตกดอก กำลังออกหมากค่ะ อันนี้ถั่วดินจ้ะนี่ อันนี้ถั่วดิน <coughs> นี่จ้ะ ฝั่งนี้มาถึงนี้จะเป็นถั่วดินนะคะ หนาวหลายค่ะพี่น้อง อากาศเย็นแฮงหนาว ฝั่งนี้ไปนี่สิเป็นถั่วดินค่ะนี่ พู้น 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 ป๊าด ดกคักดกแน่พี่น้องเอ๋ย บักพริกแหม สะออนต้นบักพริกอัวหลาย พุ้น ดกหลายพี่น้อง พุ้น เป็นหมากเกิด สะออน <coughs> เบิ่งอีกก่อนดอกดาวเรือง อันนี้พันธุ์น้อยเด้อค่ะนี่ อันนี้พันธุ์เล็ก พันธุ์ดอกน้อย เป็นพุ่ม เป็นพุ่ม เป็นพุ่มอยู่เบิ่ง อันนี้พันธุ์ช่อใหญ่ ฝั่งนี้สิเป็นพันธุ์ช่อใหญ่ โอ้ บรรยากาศดี บรรยากาศดี พุ้น แตงก็ปลูกกินเองค่ะ บรรยากาศดีคักพี่น้อง เรณูนครพนม บ้านอยู่นอกๆ เด้อค่ะ บ่แม่นอยู่ในบ้าน เบิ่งบักม่วง พี่น้องค่ะ ดอกบักม่วง บักม่วงเป็นหมากแล้วค่ะนี่ มะม่วงเป็นหมากแล้วพุ้นนะ นี่ค่ะ กำลังแตกดอก กำลังแตกหมากออก บรรยากาศดีคักพี่น้อง เป็นตาอยู่ ตาอยู่ เมื่อคืนนี้นอนนี้ค่ะ นอนนี้ค่ะ นอนตรงนี้ค่ะ ละมุดต้นน้อยๆ กำลังเป็นหมากพี่น้อง บรรยากาศดีคัก เป็นตามาอยู่อยู่ ต้นละมุด ละมุดกำลังเป็นหมาก ต้นเล็กๆ แต่หมากเต็มเลยล่ะค่ะ หนาวหลายพี่น้อง อากาศเย็นเย็น ข้าวโพดข้าวเหนียว แต่ก่อนทางนี้เป็นทางขี้หินแดงเด้อค่ะ ทางขี้หินแดง เดี๋ยวนี้กะเทิงปูนเทิงขี้หินแดงคือเก่า <coughs> เมื่อคืนนี้แม่นางตองอูมาถึงประมาณทุ่มกว่า ทุ่มกว่า 2 ทุ่มค่ะ บ่ได้ไลฟ์สดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่าตรงนี้มันก็จะมืดนิดนึง อันนี้ก็ถั่วลันเตาอีกตอนนี้ บรรยากาศดีหลายพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวแม่นางตองอูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่ง นี่แหละพี่น้องค่ะ บ้านน้องบีม อำเภอเรณู จังหวัดนครพนม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านใหม่น้องบีม ป๊าด ละมุด มาเบิ่งละมุดกกนี่พี่น้อง ละมุด ป๊าด ดกคักพี่น้องค่ะ พวก เป็นพุ่มเป็นพวงที่ว่าติดจนสิติดขี้ดิน ดกหลาย ป๊าด พุ้นน่ะพี่น้อง ต้นละมุดหน้าบ้าน พวกพี่น้องขาเห็นบ่ค่ะ ดกแฮง ป๊าด พี่น้อง ต้นละมุด เบิ่ง จะว่าฮอด ติดฮอดดิน พี่น้อง ดกแฮงหลายต้นละมุด สะออน พี่น้อง สะออน บรรยากาศ บรรยากาศบ้านนา เดี๋ยวสิพาไปเลี้ยงงัว พาไปเลี้ยงควาย อิหยัง เออ ไปสวัสดีน้องบีมกันตื่นแล้วพี่น้อง พามาเยี่ยมยามถามข่าว บ้านใหม่
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย
ฮอดบ้านฮอดซองแล้ว
ครับ ดี นอนหากะตื่น
ดีมกดีใจบ่ฮอดบ้าน
ก็ดีใจอยู่
ดีใจเนาะ
แม่น
เกือบปีบ่ได้กลับมาเบิ่งบ้าน
เปลี่ยนไปหลายๆ จำฮอดสิบ่ได้ <laughs> แปลงโฉมใหม่
อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกับแม่นางตองอูใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวเฮามาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้แม่นางตองอูนำเด้อค่ะเด้อ <coughs> ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเวลาแม่นางตองอูลงคลิปนำเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านใหม่ก่อน เดี๋ยวถ่ายบ้านใหม่ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วค่ะเด้อพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย